มันถ้าไม่ถ้าไม่ไฟไฟหมดอะเราเราจะขาดออกซิเจนด้วยหรอกนะผมว่า
ไปเลย เราดูแล้วดูทำไมอีกวะ
ไม่หรอก
บอลนี้ต่อไปเป็นใครวะ
บอลนู่น
โอ
ต้องมีบอลนี่อยู่แล้วต้องมีบอลนู่น
้
ตลก ตายไอ้สัตว์
อย่าให้มันอย่าให้มันมีไอ้ตัวนั้นนะพี่ไอ้ตัวที่มันติ๊กจอกอะ
ไปไปไปทางสองคนไหม
I am not getting paid enough to be here.
ตาย
เออ
อ่ะเดี๋ยวกูไปใกล้ไอ้นุทางซ้าย
น่าสู่ แกลาย
มึงไปใกล้บีทางขวา
พี่กันพี่กันตัวไหนก่อน
โอ้พี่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 เราสปอนซ้ายสปอนซ้ายนี่หว่า มันสปอนอยู่ซ้าย เราน่าจะไปไม่ได้แล้วเพื่อน
แล้วไอ้ออกซิเจนมันจะหมดเพราะอะไรเพราะเราวิ่ง
ทาง
เพราะเราวิ่งกันบ่อยอะ
ทางขวาก็ใช่จะไม่มีนะ
และ
ทางขวามีนะ
เอาไฟไปพี่ ผมว่า
และมีสองตัว เราจะรอดกันได้ยังไง
ใช่มีสองตัว
เฮ้ยงั้นเราไปซ้ายดิ
เราก็เลาะไปเผื่อเจออะไร
เอ้ย
เอาเสียงกูเป็นไรอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันอยู่ไกลมากเลยนะทางขวา
โอ้มันอยู่ตรงนี้พี่ผมกลับแล้วนะ
อันนี้ไม่รู้ว่า
รอบนี้ผมจะไม่กรีด
ถ้าเราวิ่งกันบ่อย
รอบนี้ผมจะไม่กรีดนะ
มันจะลดไวขึ้นวะ
ห่วยกูหลบตู้ไม่ทันไอ้เหี้ย
มันมาแล้วมันมันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โอ้ผมรีบวิ่งเลยโอ้
มันมันไม่ลด
มีคนโดนแล้ว
โอ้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 ช่วยด้วย
พี่ต้องจากไฟจะดับ
โอ้ทำไงดี โอ้ต่อไปเทียนไขผมแตกแน่ๆลาก่อนทุกคน อุ้ยกูรอด
ใครปิดประตูวะโอ้โห โอ้โห
อ้อยนี่แหละ
โอ้โหแม่งโผล่เข้าหน้าเลย
เปิดไหม ใครอยากเปิดก็เปิดนะ
เฮ้ยมันมามันมา มันมา
กูจะเปิดทำเหี้ยอะไรแล้ว
เออกูกูกล้ากล้าเราจะ
โดนแคม
ไฟไฟ
ไป
ป์แล้ว
หมดไฟไฟลดและไฟลดไปพี่เอาไงลองเปิดแล้วเนี่ย
พวกกูโดนแคมป์แล้วพวกกูโดนแคมป์ อยู่ข้างหน้าเหรอ
ใช่มันโดนแคมป์
มันอยู่ฝั่งนี้เหรอ อ่ามันเดินไปแล้ว
เฮ้ยกูจะกดดูกล้องทำไม
อะไรวะ
โอ้ตายเหี้ย
ไฟจะดับไฟจะดับ
มันออกไม่ได้อ่ะโดนสองทาง
ชิบหายแล้วไฟจะดับแล้วพี่ โดนแคมป์
เนี่ยเสียงฝั่งนี้ก็มีอ่ะ
โอ้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ไม่อยู่ประตูนี้
เนี่ยตรงประตูเลยเนี่ยเสียง
กูเดินออกไปแค่สันมันดักหน้ากูเลยเว้ย
แคม มิด
เอ๊ะเออเออ
เก็บสองสยองขวัญ เอาอีกแล้ว
มันแคมป์ปันนี่มันแคมป์พี่
มันเข้ม มันเข้ม
ทำไมมันต้องแคมป์ด้วยวะ นี่ระหว่างที่เราเกิดเนี่ยเราจะเป็นอมตะห้าวิใช่ปะ เราต้องรีบเดินออกเลย
ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด
มันก็ตามเรา
เดี๋ยวซ้ายซ้ายเดี๋ยวซ้าย
no ตาย
เอ้ย
ตายแล้วไอ้เหี้ยกดเลยสัตว์ชีวิตกู
อ่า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 
มันแคมป์พี่เดินออกมาได้เลย
อื ม อืมอืม
อีเหี้ยขี้แข็งไหวขี้งวย
ขวาขวาทางขวา
ขี้งวย
กูมองไม่เห็น
กระจอก
ออกไม่ได้มันแคมป์พี่
อ่าอ่า
เออโคตรมั่วเลยกูโดน Golden Freddy กูโดนได้ไง
อ่า
ไอ้บีบีมาข้างหน้าแล้ว โอ้โห
โอ้โหเดินมาทางนี้ก็เจออีกตัวหนึ่งอะไรวะ
ไอ้สายข้างหลังข้างหลังเออ
อ้าว
ไอ้เหี้ยมันแข็งมาก
จะด้วยจะด้วยโอ้กูเข้าประตูไม่ทัน
จะรอดทำไมเนี่ย
มันต่อยกูตายเลย
พี่ ถอยหลังถอยหลังถอยหลังพี่ถอยหลังถอยหลังด่วน
หลังหลัง
ถอยหลังด่วนไปรีบไปด่วนพี่
<laughs> รู้บอกว่าอะไรอ่ะ
ฉันจะเดินต้องไปหาพ่อมึง
พี่พี่พี่
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็น
ไง
อ่าเรียบร้อย
กูติดด้วย <laughs> ไฟฉายกูหมด กูมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นแบบไม่เห็นจริงๆอ่ะ โคตรมืดอ่ะ
เฮ้ยมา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 ถอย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  ถอยกลับมามามา
เฮ้ยลองไฟฉายหมด
ครับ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 เอาไปหมดแล้ว มันบ่เหลือแล้วหาหมดแล้ว หาหมดแล้ว
ตายแน่
โอ้ชิวะ
มึงตายแน่
มันแคมป์มากแล้วเอาไงวะเราต้องตายอย่างเดียวถ้ามันถ้าอยู่อย่างนี้ยังไงก็ไม่จบสักที
ก็เปียกเหมือนเดิม
ต้องเริ่มเล่นใหม่อย่างเดียว มาแล้ว
มาปะมายัง
ยังไงแสงอะไรมาแล้วนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
เออ
โอ้อยู่หน้าประตูเลย
เอ้ย
โอ้เริ่มละ
เออ
ก็เริ่มจะแตกแล้ว
อ่ามันไม่เห็น
เออ
อ่า
เฮ้ยใครนะใครนั่งอยู่เนี่ย
โก Golden Freddy ให้หมอบเลย
เว้ยว่า
โดนแน่มึงตายอ่าดิ้นเลยไอ้มึงดูท่าดิ้นเนี่ย ถ้าตาย
เลย
สุดยอดเลย
แต่แต่ก็โหด
บีบอยตาย บีบอยในท่อแอร์ตาย
ไปไปทางซ้ายใช่ปะห้องซ้ายแล้วเราก็เดินเข้าไปในห้องอ่ะแล้วเราจะเจอไอ้เหี้ยนั่นพอดี
อ่า
แล้วเราลองเดินไปทางซ้าย
โอ้ game over เลย
อ่ะ เดินไปทางซ้ายอีกที
<laughs>
ก็เลยจะจะจะได้ไปด่านที่สามพี่
จะพูดเฉยๆผมจะไม่ร้องไม่กรีด
กูอยากเห็นด่านที่สามไอ้เหี้ย
แม้แต่นิดเดียว
น่าจะยากนะโดนแคมป์อย่างเงี้ย
อยากรู้ อยากรู้ว่าตัวต่อไปมันมีมันมีมันมีตัวอะไรอีกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
มา
ไอ้พวกที่เล่นไนท์เมย์ผ่านนี่คือไม่ต้องติดจัด
งั้นก็ต้องมีวิธีแล้วถ้าถ้ามัน ถ้ามันสร้างมาให้เล่นได้มันต้องเล่นได้ มันมีทางนี้ใช่ไหม
มาเลยเยอะไอ้บอนนี่ไอตัว ไอหุ่นขี้แคมป์
ไอ้แคมมือ
แคมป์จนเฟรดดี้เก็บมาแคมป์เหมือนกันนะไอ้เหี้ย
นี่แค่คืนที่สองเองนะเว้ย
ทำไมเปิดมาผมได้ยินเสียงเสียงตีนเลยวะ
ไปเลย
ไม่รู้อะ แต่รอบนี้พี่คิดว่าพี่จะเดินไปขวาเอ้ยไม่ไปซ้ายแล้วก็จะไปรอที่เครื่องปั่นไฟเลยซ้าย
เออ
ซ้ายแล้วก็ตรงแล้วก็ซ้ายแล้วก็ตรงเอ้ยซ้าย
มันมีตู้นี่หว่า
ซ้ายตรงซ้าย แล้วก็ขวาซ้ายตรงซ้ายขวาซ้าย
เราก็รอให้มันเดินมาตรงนี้แล้วก็แอบตู้มันเดินออกไปมั้งนะ ขอลองแบบ
ไม่ไม่กูจะไปเลย กูไม่ไปแล้วกูไม่ไปแล้วเสียงใกล้เกิน <laughs> เสียงใกล้เกินมันจะแคมป์มาก เดี๋ยวกูดูแผนที่ใหม่ดิมีทางไหนไปได้มั่ง ซ้ายตรงซ้ายขวาซ้ายเนี่ยนะ
เนี่ยยังวนอยู่แถวนี้เลยอะควายวนหาแม่ไอ้เหี้ยแปลไกลตีนไป
แล้วท่านกูอยู่กูอยู่ห้องปั่นไฟแล้วมั้ง
อี
ใช่ใช่
ซ้ายตรง
เดินมาใช่ไหมมันยังอยู่มันยังอยู่นะเนี่ย
ผมผมอยู่กับพี่ป๊อตต่อตอนเนี้ย
ตรงตรงตรงเนี่ยเห็นไหมเราเปิดประตู
แล้วก็ซ้าย
ไม่มีไม่มีไม่มีตรง
เอ้า
เดี๋ยว
โอเคมันอยู่ตรงเนี้ย
ขวาขวา
ตรงแถวๆเนี้ย
ผมอยู่ที่ปั่นไฟแล้ว
ตรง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 
ขวา
ปล่อยไม่แคมป์เลยพี่
แล้วก็ซ้าย
ตรงตรง
ไอ้
ตรง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่กูจำตรงนี้ได้ กูเดินมาบ่อย
อ่าตรงมา พี่ไปห้องไหน
ตรงตรง
ถ้าพี่มาทางนี้พี่จะมาห้องผมห้องพวกผมเนี่ย
<laughs> อ๋อมึงอยู่ห้องนี้กันเหรอ
เออเนี่ยกูว่าต่อไปไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเห็นไอ้เหี้ยนี่ไหมสัส
ใช่
อ่า
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ป๊อตยืนอยู่เนี่ย
เออกูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมีแววว่ามันจะเดินออกมาเหมือนกันนะเลย
โอเคงั้นกูอยู่ห้องนี้
ตัวแคมตัวที่สามมาสั่น
ผมได้ยินเสียงเดินใครวะ
สัตว์จะรีบ เออเนี่ยสองสอง
ใจดี
จะแคมป์พวกกูเจอพวกกูเรียกมาดิเหี้ย ไม่ใช่ฉลาดเดินมาหาพวกกูอีกนะไอ้สัตว์
เออแล้วก็เปลี่ยนมาแคมป์ตรงที่ปั่นไฟพี่
เออเหี้ยจัดเลยนั่นน่ะ
งั้นก็อยู่กันตรงนี้ได้ปะล่ะสามคนแต่กูไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
จะปั่นยังไงทีนี้ อยู่ในห้องกับใครอ่ะ
พี่กันโดนสุดแน่เลย
กูว่ากูตายนี่ กูว่ากูโดนบันนี่ต่อยหน้าแตกนี่
โอ้ชอบ
เฮ้ยไอ้สารกูว่าตัวนี้ว่ะไม่ใช่ตัวที่อยู่ห้องไอ้กูว่าไอ้ตัวเฮียนี่ปะ
ในตัวไหนนะ
ดูตัวที่สมบูรณ์นะเรายังไม่เห็นตัวที่สมบูรณ์เลยนะเว้ย
เปิดเครื่องเจเนเรตแล้ว
เออว่ะพี่ ถ้าเราไม่กลับไปห้องแรก
อุ้ย อะไรวะแม่งเอ้ย
พี่ถ้าเราไม่กลับไปห้องแรกไอ้ตัวตลกกูก็ออกมาดิ
ใช่
อ่าชิบหายแล้ว
มันต้องมีคนหนึ่ง
กูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
นั่นไง
กูโดนแล้ว
มาแล้ว หรือมันจะตามต่อ
อาจจะอาจจะเดี๋ยวกูปิดก่อนเดี๋ยวกูปิดให้เดี๋ยวกูปิดให้เดี๋ยวกูปิดให้อ๋อไม่ถ้ามันใส่คนเลยมันกลับมาเลยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ไงพี่ชายก็อยู่ที่นั่นแหละ
เฮ้ยเครื่องเครื่องปั่นไฟแดงตัวอ่ะ ปั่นให้ดิ
ตัวไหน
ไม่รู้
หนึ่งอีกตัวนึงอ่ะปั่น
มีตัวนึงอ่ะกดปั่นปั่นไปกัน กูจะไปทางขวา ขวาตรงแล้วก็ขวา
มันมีกี่ตัวพี่ ที่มันไป
ตรงพวกมึงมีกันสอง
เนี่ยกูปั่นอยู่
หายยัง
ตัว หายแล้วหายแล้ว
แสดงว่ามีอันหนึ่งที่อยู่อาร์เคดเลย
ไงดูกูเนี่ย
ใช่ก็ต้องขวาตรง
เฮีย
ห้องใหญ่แล้วก็ขวา
ตัวหนึ่งอยู่
แต่ว่ามี
ขวาตรง
ว่าเอ้ย
แค่
ห้องใหญ่
แป๊บนึงนะไอ้สัน
อาร์เคดที่เรายังไม่ไป
ว่าต้องมีคนมันมันต้องแยกกันมาสี่จุดเลยนะเว้ย
ได้ ไม่ไม่แต่ไฟมันชอบเป็นอยู่สองห้องนี้ไง ห้องนี้ก็เป็นนะแต่น้อยอยู่
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตลกกูดูให้
ถ้าเรา
เดี๋ยวกูดูให้ก่อน
เราแคมป์ไม่ได้ใครจะไปอ่ะเนี่ยกูอยู่สองคนเนี่ย เดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไป
อ่า มันมันมีห้องหนึ่งห้องหนึ่งแดงห้องหนึ่งแดงตรงนู้นเย้ย
ปั่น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  ปั่นมา
อ่าพวกกูผ่านแน่ พวกมึงแคมป์กูกันมาเยอะ รอบนี้แหละพวกกูผ่าน
ดูเครื่องเจเนเรตด้วยเด้อ
แค่นั้นเนี่ย
อ๋อถ้ามันพังมันจะเป็นควันขึ้นด้วยเดี๋ยวดูก่อน
กล้ากลับ ก็คือแบบว่ามีเสียงนี่แหละมีเสียงไฟมันตก มีควันมา
มีมี
อ่าทีมเวิร์กเลยทีมเวิร์ก
เครื่องกูพังอ่ะเจเนเรตไหม
แหม่สี่คนก็เล่นง่ายนะเนี่ย
เราคิดสภาพเรื่องคนเดียวแล้วนายเมย์ดิ
เออไอพวกที่เป็น solo Nightmare เพราะมันมีบอร์ด solo Nightmare ด้วยนะ เนี่ยมันเล่นไปได้ไง
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรตึมๆอ่ะ ไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหม หมาบ้านกูเห่าหมาบ้านกูเห่าเฮ้ยมันมาในชีวิตจริงแน่เลย <laughs> มันมาในชีวิตจริงแน่เลย
ไอ้ฉันมึงไปดูอาร์เคดก่อนดิเดี๋ยวกูกลับไป
โอ้อุ้ย arcade มันคือออกซิเจน
โอ้ว่า
arcade คือออกซิเจน
อ่าถ้าก็ว่า
เกิด เรียนแต่
ไม่รู้อ่ะแต่ arcade แดงแล้วแล้วหลอดออกซิเจนมันลดอ่ะ
ห่างแล้ว
มาแล้วกูมาแล้ว
งั้น เราต้องมีห้องกูกูอยู่ ออกซิเจน
มันแคมป์กูมันแคมป์กู
นั่นเจออะไรเหรียญก็ต้องอยู่คนเดียวอ่ะคือต้องเดินสลับไปสลับมา
เฮ้ยมันแคมป์อยู่ตรงห้องเนี้ยห้องอาเขต เฮ้ยเราขาดอากาศกันแล้วเราขาดอากาศกันแล้ว
ไอ้ชิ้นยาเดียวสัตว์ เออ
ไอ้ซัน
โอ้ตายแน่ผ่านแล้ว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล่อให้
จะแตกอีกแล้ว
กูโดนสองแล้ว
ไอ้ซันเอา
เราจะแตกกันอีกแล้วเหรอ โอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้โห
ว่ากูตาย
เราตายแน่พี่
แหวะ
เออ
เฮีย แค่มาเขตอ่ะ
แตก
บอกเลยมีสองทางที่มันจะแคมป์อะ
กูตามาห้องปั่นไฟได้ละ
โอ้เอ้าเ
แม่งก็เกือบ
เฮ้ย
ฮ้ยเรารอดไอ้เหี้ยรอด
เฮ้ยผ่าน
รอด
สาหัวใจ
ไอ้เฮียไม่แค่มาเขตโคตรเฮียเลยนะถ้าเราไม่เราถ้าเราแบบยังอยู่อย่างเงี้ย